อยู่กับ Herogorn เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาใน Cookie Run Kingdom กันนะครับ เราจะมาเริ่มสุ่มกันเลย ผมจะตามหาคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับ เพื่ออัพเป็น2ดาวนะครับ ตอนนี้ผมจะกดแล้ว 10 ครั้ง รอบนี้ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า โอ้รอบนี้ได้ epic นะครับ เพราะมันเป็น น่าจะได้นะครับ ไม่แน่ใจ ขอคุกกี้เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ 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 ขอคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับ คุกกี้เอสเปรสโซ่ อะโวคาโด ขอเอสเปรสโซ่ จะได้หรือเปล่าครับ เอสเปรสโซ่นะครับ คุกกี้นักสำรวจนะครับ เราจะต้องเอาเอสเปรสโซ่ ได้เอสเปรสโซ่ค่ะ เอสเปรสโซ่ ได้คุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับ มา คุกกี้เอสเปรสโซ่1ตัวนะครับ โอ้โห นี่ดีมากเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็จะไปอัพคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับ เป็น2ดาวแล้วนะครับ พลังเพิ่มขึ้น ตอนนี้ผมจะสุ่มต่อนะครับ ผมจะสุ่มเป็นคุกกี้ระดับสูงนะครับ โอกาสได้ epic ก็ ผมจะสุ่มเป็นอันนี้แทนนะครับ โอ้ อันนี้จะได้อะไร ลอง skip ไปเลยนะครับ อ๋อ เป็นตัวใหม่นะครับ ผมจะลองสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเลยไปเลย อันนี้มีโอกาสได้คุกกี้เอสเปรสโซ่ด้วยนะครับ เห็นคนอื่นได้ต้องเยอะนะครับ เรามาลองซูมกับอันนี้กันเลย 3 2 1 ซูมครับ โอ้ ทำไมมีคุกกี้ตัวเดียว น่าจะเกลือนะครับ โอ้ ตาสีแดงคืออะไร อันนี้น่าจะไม่ได้ epic นะครับ โอ้ คุกกี้หัวหอ นะครับ คุกกี้รสทับทิมน่าจะดีเลยนะครับถ้าได้เศษนี้มา ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ คุกกี้สมุนไพรนะครับ โอ้ถือว่าได้เศษมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ การสุ่มของ Cookie Kingdom นะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิววิธีเล่นเกมนี้กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ